大家好ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กับเมนูที่ฮอตฮิตกินในตอนเช้านั่นก็คือเจ้าน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะชอบทานน้ำเต้าหู้จะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะมีเครื่องเคียงไว้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ ให้เราเลือกค่ะว่าเราอะค่ะ อยากจะใส่อะไรในน้ำเต้าหู้ของเราบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้เฉยๆคำเดียวคำนี้นะคะ เราจะใช้คำว่าโต้เจียง โต้เจียงอ่ะบางคนนะคะเขาก็จะชอบกินแค่น้ำเต้าหู้เพียวๆนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ แต่บางคนก็ชอบใส่เครื่องนะคะ เราซื้อเองก็ชอบใส่เครื่องนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเครื่องต่างๆนะคะอ่ะในภาษาจีนกลางนะคะ เขาจะเรียกกันว่าอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าถั่วแดงอ่ะถ้าเป็นถั่วแดงนะคะ เราซื้อชอบทานนะคะ ใช้คำว่าหงโต้ หงโต้อ่าถัดมานะคะอ่ะถ้าเกิดว่าเราชอบกินลูกเดือยค่ะอ่ะถ้าเป็นลูกเดือยนะคะ นั่นก็คือ อี้หมี่ อี้หมี่ถัดมานะคะ ถ้าใครนะคะชอบทานเม็ดแมงลักนะคะอ่ะเราชื่อก็ชอบเหมือนกันนะคะ กินแล้วแบบปุ๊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 บดีได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเม็ดแมงลักนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เขาจะใช้คำว่า หลานเซียงจือ หลานเซียงจือคำนี้นะคะ เม็ดแมงลักค่ะค่ะแต่ถ้าใครนะคะชอบทานเป็นเม็ดสาคูเคี้ยวหนึบๆนะคะอ่าสามารถใช้คำที่ว่าซีหมี่ลู่ ซีหมี่ลู่คำนี้นั่นเองนะคะ ที่จะแปลว่าเม็ดสาคูอ่าโดยส่วนตัวเราซื้อไม่ชอบนะคะ <laughs> ขี้เกียจเคี้ยวค่ะค่ะ และถัดมานะคะก็คือวุ้นค่ะอ่ามีใครชอบทานวุ้นมั่งไหมคะอ่าวุ้นนะคะในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราค่ะใช้คำว่าเหลียงเฟินไข่ เหลียงเฟินไข่อันนี้อร่อยนะคะ เคี้ยวง่ายค่ะค่ะ นี่คือเจ้าเครื่องเคียงต่างๆ ที่เอาไว้ใส่ในน้ำเต้าหู้นั่นเองนะคะ ใครชอบทานแบบน้ำเต้าหู้เฉยๆ หรือใครชอบทานแบบน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องก็เลือกใส่กันได้ตามใจชอบเลยค่ะค่ะ ถ้าวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์มีสาระอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ